ไปว่ะเฮ้ย เฮียไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เราสร้างสะพานไม้มรณะยาว 30 เมตรนะครับ ผมเอาเงิน 100,000 บาทไว้ปลายสะพาน ถ้าใครไปถึงเอาไปเลย 100,000 My Mate Nate วันนี้เราเล่นกันทั้งหมด 6 คน 1 2 3 4 5 และ 6 วิธีที่เราจะเล่นเข้าใจง่าย เราจะเล่นคนละ 3 รอบ รอบแรกเป็นสกูตเตอร์ รอบ 2 เป็นจักรยานมินิ แล้วก็รอบสุดท้ายเป็นจักรยานแบบเต็มตัวเลยนะครับ
ต้องให้ทุกคนเดินก่อนลองก่อน
เดินเพื่อ
ลองดูสะพานก่อน
เดินไปรอบหนึ่งก่อน
ทำไม อยาก
แต่เดินเนี่ยไม่ได้เงินถ้าไปถึงไม่ได้เงิน
แต่เดินไม่ได้ตังค์เดินไม่ได้ตังค์
เดินมาได้ตังค์อยากลองก็ลอง ใครอยากลองเดินก็เดินไป
ไปพี่คนแรกเลยไป
ทำไมต้องดูผมอ่ะโอ้ยของง่ายๆเดินนี่มันเรื่องง่ายๆมั่นใจว่าข้างหลังอ่ะ หลังให้อันตรายเนี่ย เฮ้ยมึงอย่านะเฮ้ยมึงอย่านะ
อะไร
ไม่มีใครขยับ
อะไร
ข้างหลังอ่ะ
ไม่มีใครขยับ เฮ้ยเดินได้
เดินได้สบาย
เดี๋ยวไปต่อ
ผมเดินไปแล้วเพราะผมเอาเงินไปก็เลยผมไม่ต้องเดินรอบนี้
เคพร้อม
รอบแรก
เข้าใจใช่ไหม
ไม่พ้นเสานี่หรอกนะเนี่ย
โอเคพร้อม
ตอนงมเนี่ย งมรถด้วย งมด้วยไหลไปแล้วไหลไปนู่น
โดนบุ๋ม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 เห็นไหม
เห็นไหม
พื้นรองเท้าผมหายไปไหนวะ
ทั้งสองเหรอ
โอ้โหคนดูดแล้วพื้นรองเท้าผมไปแล้ว อะไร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 
มันมี
ไฟแช็กว่ามีไฟแช็กไหม
ไปแจ็คไปแจ็คไปแจ็ค
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
แล้วมันเข้าไปในกางเกงกูไหมเนี่ย
ร้อนไหม เฮ้ยได้
มันกัด
แป๊บนึงอยู่นิ่งๆดิ
พี่ชับอยู่เฉย
นิ่งเอาไว้
เดี๋ยวผมดึงมาผมดึงนะ
อันตรายเนี่ยอันตราย
มันเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บนิดนึง
เดี๋ยวผม
ร้อนร้อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้วใครไฟแช็กลนหลังฮะ ไอ้บ้าเอ้ย
โอเค ตาของผมนะครับ อ้าวหนึ่ง
เละเละหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
ปืนรองดาว
อุ้ยรองเท้าใครมา
ผมเดี๋ยวไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อมมา
ตกใจ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งงมให้อีกอันหนึ่ง
โอเค
เกิดที่ไหนวะเนี่ย
คุณมีอะไรจะฝากกับครอบครัวไหมครับ
สั่งเสีย
ฝากฝั่งนู้น
อ๋อเดี๋ยววันนี้กลับบ้านแน่นอน
แต่ไม่รู้จะครบหรือเปล่า
ได้จะครบ32หรือเปล่าไม่รู้อยู่กับพวกนี้เนี่ย ไม่เจ็บก็เลอะ สองอย่างพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟ้าละฟ้าละแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเลยปุ๊บปั๊บ
ทิ้งหน้าเลย
ฟ้ามืดฟ้าหลวงน้องอย่ากลัวพี่จะรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บพี่จะรับให้น้องรอแป๊บ
เราต้องขอขอบคุณโทโทเครื่องมือช่างคุณภาพที่สร้างสะพานให้เราและเขามีอุปกรณ์อันนี้เจ๋งอันนี้เราโยนลงน้ำแล้วก็ เอ้ย สูบได้แล้วก็ฉีด
โอ้
ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วย
ไม่ต้องลื่นไม่ต้องลื่น
โอ้ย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 ฉีดมือเว้ย
โอเคพี่บอย
โอเค
ไป
อันนี้ถึงอันนี้ผมว่าไปกลางๆเลย
เนี่ยรู้ยังว่ารู้สึกยังไงรู้ยังจังหวะแรกรู้ยังรู้สึกรู้ยัง โอ้ได้ไปถึงแผ่นเลยโอ้ พี่ยังไปไกลกว่า
อันนี้ถึงอันนี้ผมว่าไปกลางๆเลย
เสียวจริง
เสียว
เสียวจริง โอ้
ไปหนักมวย
จิกกี้
เดี๋ยว
ไม่ทำอะไรเลยระแวงเนี่ย
เฮ้ย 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 มันตกตรงนั้นแหละตอนหน้าเลย
ทรงผมที่ล้ำค่าของเพียวไว้มาตั้งนานจะเจอกับโคลนขี้ตม
ครั้งแรกก็โดนโคลนครั้งแรก
แต่เพียวมันใจอยู่แล้ว
ใจเพียวได้
ใจมันได้
ติดโคลนมันก็โกนออก
ติดโคลนก็ตัดทิ้ง
โกนไป
พูดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะดึงทำไม
ไม่กลัวตกกลัวเองตกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวมันเป็นน้ำเป็นน้ำ
โอเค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  ไปแล้วไปแล้ว
หัวกับอก หัวกับอกสะพาน
คนที่ไปไกลสุดสำหรับรอบแรกคือชาร์ปนะครับ
แชมป์สกูตเตอร์ รับสกูตเตอร์กลับบ้านไปเลย
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ได้สกูตเตอร์
รอบที่2เราเอาจักรยานมินินะครับ อันนี้เหมาะสำหรับชาร์ปควรจะได้เปรียบรอบนี้
ใช่ขาพอดี
สั่งเสียอะไรก่อนไหมระวังโดนปิงอีกนะ ช่วยส่งไหม
ไม่ต้องช่วยส่ง1 2 ไป
ไม่ได้ป่ะ
หัวใจฉันเจ็บ เหลือเกิน
หน้าทิ่มเลย
ผมไปต่อได้ไหม
สลับดิ
ไปต่อก็ได้
ผมไปต่อเองอันนี้นะผมว่าความหวังของเงินแสนผมเลยมั่นใจอยู่แต่ก็ไกลอยู่นะ
อะไรวะไม่ได้
ความวางหมู่บ้าน
ลงตรงนี้เลย
ลงแบบจะลง
คือถ้าเห็นตั้งแต่ข้างหลังนะตั้งแต่เริ่มเขาเปเลย
ออกตัวซะสวยเลย ออกตัวซะสวยเลย
ผมก็ไม่ต้องไปถึง100,000รู้ว่าถ้าไม่มีใครถึงผมก็ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ดิ
ถ้าไม่มีใครถึงแบ่งกันเท่ากัน
ผมเล่นเพื่อความสนุกแค่นั้นพร้อม
หน้าเป็นกังวลไงไม่รู้
ผมพยายามคำนวณว่าผมจะมองข้างหน้าอย่างเดียวหรือมองไกลไปแบบสนใจระยะไกล
ไม่ได้มองแต่เงินเนี่ย
ไปว่ะ ไปว่ะ
หน้าทีมนะ เหมือนโดนต่อยหน้าปึ้งเลย เอาเลยพี่บอย
ชีวิตต้องมาเล่นอะไรแบบนี้
เลยต้องจับเลย
ขอลองแบบ balance
พวกลอง balance เนี่ยไม่ไกล
เดี๋ยวพี่บอยไป
ไปแล้ว
โอ้ไป
แล้ว
โอ้ไป
balance เลย
ไม่ได้ไปไหนเลย คือล้อมันลื่นไอเนี่ย ล้อหน้ามันลื่นโคลนอ่ะ
ฉีดได้ฉีดได้
ก็อ้างเราฉีดทุกครั้ง
โคลนตรงนี้เลย
ก็เป็นคนเอาขึ้นมาเองอ่ะบอยเอาโคลนเอาไว้ตรงกลางสะพานดินิสัยไม่ดี
คุณทำให้มันลื่น
บ้าใครจะทำแบบนั้น
พูดกล้องพูดกล้อง
ครับ100,000แน่นอน
มั่นใจดิพูดมั่นใจ
มั่นใจ
ทางนู้นพูดทางนู้น
มั่นใจ
ทางนู้น
กล้องอยู่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไกลป่ะ
เฮ้ยได้ป่ะ
เฮ้ยได้ป่ะเฮ้ยได้
เฮ้ยได้ป่ะ
เฮ้ยได้ป่ะเฮ้ยได้ แห้งไดเวอร์
ไกลกว่าฉันไหม
ดูสีป่ะ ดูสีดูสี
น้ำอร่อย ร่อย
ถุยมาถุยมาอย่าคืนลงไปถุย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่แห้งไปไกลอยู่ไกลมากอยู่ เฮ้ยได้อยู่
ไกลประมาณ5 เมตร
เดี๋ยวไป
ยากขนาดไหนวะ
เล่นให้เด็กมันดูหน่อยเบียวไม่ได้ง่ายนะเว้ยเฮ้ยเบียวไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หน้าลงเลยอ่ะ
ปักเลย
เล่นให้เด็กมันดูหน่อยเบียว
ผู้ชนะรอบ2คือพี่เอก
รับชนะมั่งแล้ว
ชนะบ้างแล้ว พี่เอาถอยหลังเพื่อเพิ่มแรงส่งแต่ว่า แล้วแต่
เพิ่มแรงส่งลงนี้เลย
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เอาไปแล้วเหมือนว่าเขาอยากจะกระโดดออกก็ยกขาพร้อมกระโดดเลยเฮ้ย
ผมมั่นใจว่าผมจะไปไกลสุดที่เคยเล่นมา2 อันเลยจักรยานเล็กไก่สกูตเตอร์นั่น
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่นายพูดถูกรอบนี้ไปไกลที่สุดใน3 รอบเลย
ไปแล้วมีหยุดเช็คด้วย
ไอ้เจ็บทุกทีก็เพียวนะ ปึ๊กเลยนะ
เท่ากันเท่ากัน
ไปแล้วนะครับ
ไม่พูดแล้ว
ไม่ทำไมมันตื่นเต้นไงไม่รู้
เอาเลย เมื่อกี้พี่แห้งแค่ทีมทีเดียวแล้วก็รอตกเอาเลย
น่ากลัวว่ะ
โอ้โห ตกอย่างหนักอ่ะ
ไม่ไปแล้วไปแล้ว
ยัง
เอาไม่อยากเล่นซะแล้ว ไม่อยากเล่นซะแล้ว
เล่นตัวเล็กอีกอยากเล่นสกูตเตอร์
ตามมาไปยังไปแล้วไม่อยากเล่นซะแล้ว ยังนะยังนะ
เอาแล้วเปลี่ยนเป็นตัวเล็กเลยเนาะเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวใหญ่มันรอบเยอะเนาะเพียวเนาะตัวใหญ่มันรอบเยอะมันไปได้ไกล
ได้ไกลกว่า
แต่แค่ว่าความรู้สึกเรามันสมองมันสั่งว่าเราควรลงน้ำเราไม่ไปต่อเราควรลงน้ำ
ใช่จิตใจไม่อยู่กัน100,000
ถ้าเกิดอันนี้อยู่บนบกนะไปได้สุดเลยแต่มันอยู่ในน้ำเลย
ล้อเดียวด้วยล้อเดียวด้วย
ใช่ จะพูดดี
ไม่เล่นแล้ว พร้อมโอเค มันต้องส่งมันต้องส่งมันต้องมีแรงส่ง
บอยแรงส่ง
ได้ ช่วย
ไม่เป็นไรไม่ต้องช่วย
ความสุขระดับไหน
ไม่ง่ายน่ากลัว
ตื่นเต้น
รู้ยังล่ะ
มันตื่นเต้นดีนะแปลกนะ คันใหญ่มันตื่นเต้นนะแปลกนะ
มันสูงไงมันสูงกว่าพื้น
ลูกผู้ชายมันต้องทำลูกผู้ชายมันต้องทำ
ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชา
ลูกจะเรืออีกแล้ว
รอผมไปไกลสุด รอผมมาถึงนี่
ใช่ที่ไหน
ไม่ถึง
ไม้ต่อ
ใช่ที่ไหน
ผมโยนมา
แผนสองแค่นั้นแหละ
ไม่สูสีกับเพียวอย่างงี้
สูสี
แต่ไม่ชนะเพียว
เขาบอกว่าไกลเพราะเขากระโดดออกแล้วก็ถีบรถไป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รอดูพี่รอดูพี่
เดี๋ยวมีคู่จริง
รอดูพี่รอดูพี่พี่ยังไม่ได้ปั่น
แชมป์
เล่นไหมอ่ะเล่นไหมอ่ะ
ยืนขึ้นไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ต้องจับจักรยานให้
จับ
ให้มันตั้งตรง
พักบอล
สั่งเสียก่อนสั่งเสียก่อน
เดี๋ยวโอ้โหมันจะตกตั้งแต่ตรงนี้นะ
ทำไมเด็กเล่นจักรยานผู้ใหญ่
เอา3 ล้อไหม
1 2 3
เฮ้ยพี่ช้างตัวอะไรพี่ช้างข้างหน้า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 
เฮ้ย
เฮ้ยของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
อะไรอ่ะ
ผู้ชนะของรอบ3คือเนทนะครับแต่ไม่มีใครไปเกิน10 เมตรเอานี้ดีกว่า ผมจะไปกลางสะพานถ้าว่าใครสามารถไปเกาะกลางให้ได้เอาไปเลย100,000แต่ถ้าคุณตกน้ำแม้แต่ครั้งเดียวคุณแพ้
ไปพี่ช้างเอา
อะไรแล้ว เรียบร้อยแล้วถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ